อาจารย์ครับคำว่าปีชงเนี่ยมีจริงไหมครับอาจารย์
<laughs> ตามอาจารย์นะครับ ตามภาษานะครับคำว่าชงเนี่ยคือการคำว่าปะทะนะครับ โดยที่ใช้ในคำพูดของคนจีนนะครับ หรือชงหรือข้าจะมาบอกว่าเปรียบเทียบว่าชง ชงก็คือดวงตกนะครับ ก็ชงแปลภาษาไทยก็คือดวงตก หรือสิ่งที่มันตกลงมั่นหรือปะทะนะครับ ก็มีส่งผลไหมจริงๆแล้วคำว่าชงเนี่ยคือมาใช้ตอนหลังๆเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา แต่เมื่อสมัยก่อนมันไม่มีนะครับ ก็จะใช้คำว่า ปะทะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนไทยนะคนจีนก็จะบอกว่าชง แค่เปลี่ยนแค่ภาษาเท่านั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็คือดวงตกดวงซวยอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ปีนักกษัตริย์ปีนี้ไม่ดี ปีนี้ดีแค่นั้นเอง แต่ถามว่าปีนักกษัตริย์ปีนั้นบอกว่าชง แต่มันก็ไม่ได้ชงนะฮะ เพราะว่ามันมีชงวันชงเดือน นะหรือเขาเรียกว่าปะทะเดือนปะทะวัน นะครับ บางทีปีนักกษัตริย์ปีนั้นถึงจะชงก็จริง แต่ก็ไม่ส่งผล เพราะว่าอะไร เพราะเขาไม่ได้ชงเลย เพราะว่าเดือนวันเดือนปีเกิดเขาไม่ได้ชง ก็เหมือนกันดูดวงนะครับ ดวงเนี่ยก็คือถ้ามันชง หรือมันปะทะหรือดวงตก เหมือนกันครับ มันไม่ได้ส่งผลจำนวนกว้างขนาดนั้น เป็นกลไกทางการค้ามากกว่านะครับ